สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kuroshi Channel นะครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออนซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวนั้นก็คือแอดออน One Piece V สามสิบ นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้ผู้พัฒนาแอดออนก็ได้ทำการปล่อย One Piece เวอร์ชันสามสิบ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสดๆร้อนๆเลยครับนี่และผมก็ได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูอ่ะถึงแม้จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ อ่าแต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมแอดออนนี้กันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ลิ้งแอดออนก็เหมือนทุกทีเลยผมก็จะทิ้งไว้ที่คำอธิบายเลยแล้ว ส่วนวิธีวิธีโหลดแอดออนนี้เดี๋ยวผมจะสอนตอนท้ายคลิปทุกคนก็ดูคลิปกันให้จบด้วยนะครับอ่า ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมแอดออนนี้กันได้เลยครับว่าจะมีของอะไร ใหม่ๆเพิ่มเข้ามากันบ้างครับ ทุกคนครับแต่ผมจะบอกก่อนนะว่าแอดออนนี้มันต้องเล่นใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามหนึ่ง นะครับ เพราะว่าผมไปดูมาแล้ว ถ้า หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามศูนย์ ลงไปมันจะบั๊กมันมันจะมีบั๊กไว้ทุกคน อ่ะก็ต้องเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสามหนึ่ง ครับอ่ะ สำหรับ แอดออนมาเอแอดออน One Piece เวอร์ชันสามสิบ ก็จะเพิ่มในส่วนของผลปีศาจใหม่ แล้วก็จะมี skill ใหม่ของผลโมจินั่นเองครับ แล้วก็ผลปีศาจใหม่ก็คือผลนิคิวนิคิวเป็นผล ของเจ็ดเทพโจรสลัดบาโทโลมิวคุมะนั่นเองทุกคนนี่ก็จะเพิ่มมาสอง สองอย่างนะก็คือผลปีศาจใหม่กับ skill ผลโมจิใหม่ไว้ทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มผลใหม่กันก่อนดีกว่าครับทุกคน เออผลใหม่อะผลนิคิวนิคิวอะเราจะได้จากการนี่เว้ย เออจะได้จากการขุดกล่องนี่กล่องนี้ก็จะเกิดตามในเรือครับนี่ เราทุบไปปุ๊บมันก็จะมีโอกาสเกิดไม่ใช่มีโอกาสเกิดมันจะมีโอกาส drop ผลนิคิวนิคิวทุกคนครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวผลนิคิวนิคิวกันดีกว่า เราก็กินกันไปเลย งับ รอสักแป๊บ ผลปีศาจทำไมไม่เด้งมาทีเล่า อ๋อนี่มาแล้วของผมบักของผมบักที่ไหน นี่เราก็จะได้ skill มาสี่อย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม skill แรกดีกว่า skill แรกจะเป็น skill การ teleport ของ ของผลปีศาจนี้นี่ทุกคนคลิกไปข้างหน้าปุ๊บมันจะ teleport ไปจุดที่เราคลิกไปอ่ะ ผมจะเล็งไปตรงต้นไม้นู้นนะเนี่ยต้นไม้ข้างหน้าผมอ่ะ อ่ะดูดิว่าจะไปถึงไหม ถึงไหนเนี่ย เอ้ยเลยเลยเลยวะทุกคนอ่ะแต่ผมจะเล็งไปที่หนึ่งจะเล็งไปนู่นเลยอะต้นไม้นู่น นี่ทุกคนแม่งมาบนเขาเลยแบบ แบบไกลมาก มันไกลสุดๆเลยนะระยะ skill อะ นี่ผมจะไปเกาะต้นไม้นี่เห็นปะมันก็จะว้าไปก็เหมือนท่าที่คุมะใช้เลย นี่ก็ประมาณนี้เลยครับเออผมบอกหรือบอกว่าถ้าเราตัวเราอยู่ในลาวาพวกมันทำให้ลาวาหายไปได้ด้วยนะขอดูนะทุกคน เดี๋ยวรอรอลาวาสักครู่นะนี่พอเราตกลาวาปุ๊บเราก็ใช้เลยปุ๊บ เห็นปะลาวาหายเกลี้ยงเลยทุกคนดูดิ แม่งโคตรจ้าบอ่ะลองแบบนี้ดู อ่ะผมลองกดนะต้องกดมาที่พื้นนะ ปุ๊บมันก็จะทำให้ส่วนตรงนั้นหายไป ปุ๊บเห็นป่ะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เลยคอยดูใหม่ปุ๊บเห็นปะ ลาวาหายไปเลย นี่มันเป็น skill กับการ teleport นั่นแหละทุกคนครับนี่ จะ teleport สั้นหรือ teleport ไกลก็แล้วแต่ทุกคนโหดูดิ อันนี้ผมมาโคตรไกลอะ โห เฮ้ยผม warp ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ เนี่ย warp ตั้งแต่นู่นมาจนนี่เลยอะ มันจะ warp ไปไกลมากๆอะแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะจนกว่าที่ตัวเราจะไปชนกับหินกับอะไรอะ warp ขึ้นฟ้าก็ได้นะขอดูทุกคน ได้เปล่าได้ดิเห็นปะ warp ขึ้นฟ้ามาแล้ว ไกลมาก ปุ๊บก็ระวังด้วยนะใช้ warp ขึ้นฟ้าไปตกมาตายนะ ตายเลยนะอ่ะต่อไป skill นี่อุ้งตีนหมีไอผมขอเรียกว่าอุ้งตีนหมีแล้วกัน จะเป็นถ้าเรากดขาปุ๊บอะเราจะได้ buff buff เอ buff เกาะมาเว้ยทุกคน แล้วถ้าเราใช้กับ monster อะมันจะได้ buff เกาะแล้วมันจะผลัก monster ออกไปเห็นปะ มันจะเป็นการขึ้นกระแทกมั้งขึ้นกระแทกแต่ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ นี่เห็นปะมันจะผลักไปเดี๋ยวเราถ้ามันมีตัวเยอะๆอยู่ใกล้เรามันผลักหมดไหม โอเคมันผลักหมดครับ ปุ๊บ อ๋อมันก็มีระยะของมันด้วยนะ นี่เห็นปะอ่าเดี๋ยวผมปรับเป็นตอน ตอนเช้าตรู่ก่อนอ่ะ สำหรับ skill อุ้งตีนหมีก็เป็นการผลักแล้วก็ได้รับได้รับโล่ไว้ทุกคนอ่ะต่อไป skill ต่อไปจะเป็น นี่อันนี้จะเป็น คลื่นอัดอากาศตีนหมีทุกคนทุกคนอันนี้เท่มากนี่ถ้าเราปล่อยไปโดนสิ่งกีดขวางมันจะทะลุเลยนะทุกคนเห็นปะเห็นปะทะลุแหว่งเลย นี่ ปุ๊บ แต่ไม่โดนไม่โดนนี่เห็นปะทุกคนมันตัดหมดอะ คอยดูพื้นดินตรงนี้นะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ลืม คอยดูนะ อุ้ยอันนี้ สูงไป นี่ทุกคนเห็นปะพื้นดินโดนตัดหมดอะหินก็โดนตัดนะเห็นปะ จะเป็นคลื่นกระแทกลงไป อ่ะแต่เรามาลองใช้กับพวก monster ดู นี่ ฟิง ฟอบ สองที ฟิง เออแล้วผมบอกก่อนว่า skill เนี้ยแม่งมันทะลุอันนี้ด้วยทะลุกระจกด้วยแต่ผมลองเอากระจกมา เออแล้วก็อันนี้ออกไปซะ ปึ๊บ จะวางเรียงกันประมาณนี้เอ้ยแมวแมว สักสองบล็อก อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่มันในกระจกนะ ทุกคนคอยดูนะ เนี่ยแต่มันจะไม่ทะลุกระจกนะทุกคน นี่มันจะข้ามกระจกไปเลยเห็นป่ะทุกคน damage มันจะทะลุไปในกระจกแต่มันไม่ไม่ทำการไอ้นี่นะไม่ทำการทำลายกระจกอะ แค่ damage มันจะทะลุทะลุออกไปเฉยๆอ่ะแต่เรามาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งของอุ้งตีนหมีคุมะดีกว่าจะเป็น เออหมัดปืนกลอุ้งตีนหมีดีกว่าเรียกนี้นี่เห็นป่ะทุกคน เราก็กดใช้เลยกดค้างมาเลยปุ๊บนี่เห็นป่ะทุกคนเท่มาก นี่เห็นป่ะทะลุกระจกเหมือนกันแต่ skill นี้ไม่ไม่ทำลายพื้นที่นะถ้าทำลายพื้นที่แม่งโกงจัดแน่ แบบ lag ด้วยแหละ นี่แล้วก็เราก็ใช้ไม่ได้ตลอดนะทุกคน นี่เห็นปะเท่มากครับ เนี่ยเหมือนในอนิเมะเลยไออุ้งตีนหมีอะตอนที่มันที่ออร่าเออตอนที่เราตั้งท่าใช้มันจะมีการตั้งท่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาให้ดู เออต้องปรับมุมมองก่อนทุกคนนี่ อ่ะมุมมองนี้ มันจะเป็นการตั้งท่าเหมือนคุมะเลยอะ นี่ปะทุกคนนี่จะเป็นการนั่งแบบนี้เลย เท่มากเท่มากครับนี่เห็นปะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย สำหรับ skill อุ้งตีนหมีปืนกลนี่ อ่ะเรามารีวิว skill ต่อไป skill สุดท้ายของผลนิคิวนิคิวอันนี้ ผมไม่ค่อยชอบ skill นี้ด้วยหรือว่าทำไมผมถึงไม่ชอบอะแม่ง lag แบบไม่อยากจะพูดอะเพราะว่าผมเสียวผมเด้งออกว่ะขอดูนะคน มันจะเป็นการปล่อยบอล คืนตีนหมีอะ ที่มันใหญ่ๆอะแบบใหญ่เลยอะ ปุ๊บปล่อยไปนะ นั่นไงแหลก แหลกครับท่านผู้ชม เนี่ยเพราะทุกคนโหแม่งแหลกจัดว่ะผมอะ อันนี้ผมรีวิวได้ไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะโทรศัพท์ผมไม่ไม่ไม่เอื้ออำนวยวะทุกคน เนี่ยปะมันจะเป็นอุ้งตีหมีไปแบบนั้นเลยแล้วมันก็จะกระกระจายอะแรงมากอันเนี้ย อืม โอ้เห็นว่ามันจะกระจายแบบนั้นเลยถ้าใครอยากดูชัดๆก็ไปดูในช่องผู้สร้างครับอันนั้นโทรศัพท์เขาลื่นของผมแหลกกักเลยวะผมไม่อยากใช้อีกเดี๋ยวมันหลุดนะดิ อ่ะเดี๋ยวมาดูผลต่อไปดีกว่า ผลของ เอ่อ คาตาคุริเออผลของคาตาคุรินั่นเองครับทุกคนนี่ จะเป็นสอง skill นี้ที่เพิ่มเขาที่เขาปรับมาใหม่นะเออนี่ ก็จะเป็นส่วนของผลโมจิเลย เดี๋ยวนี้ใช้ก่อน นี่ว่าทุกคนผลโมจิ เออและอันนี้มันใช้กันยังไงอะ อืมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะอ๋อนี่นี่มาต่อย นี่ผลโมจิอ่ะถ้าเราใช้เคลือบฮาคิปุ๊บโมจิมันจะเป็นฮาคิด้วยนะทุกคน นี่ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับ skill พวกเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหม นี่อันนี้อันนี้ ปุ๊บ สองรูสองอ๋อจะเป็นการต่อยนี้ด้วยว่ะอ๋อเราคลิกคลิกไปเลยกดคลิกที่หน้าจอเลยใช้ผลโมจิไม่ต้องกดคลิกค้างก็ได้ อ่ะ มารีวิวไอ้สกิลที่อัปเดตมาแล้วเพิ่มเข้ามาดีกว่า ก็จะเป็นสกิลแบบผลตื่นของโมจิเวจะเปลี่ยนสิ่งข้างๆ สิ่งรอบๆเป็นโมจิทุกคนคอยดูนะ กดค้าง เห็นป่ะทุกคน พื้นดินก็จะเป็นโมจิเรียบร้อยแล้วเห็นปะนี่ เป็นผลตื่นของคาตาคุรินั่นเอง นี่ ไกลมากไกลมากครับ เห็นป่ะทุกคน ตัวนั้นที่สองจะเป็น เออเหมือนเป็นโดมโมจิอะตอนที่ทุกคนตอนที่ใช้ไปอะเห็นปะมันจะเป็นโดมแบบเนี้ยมันจะเอาไว้ขังศัตรูได้ด้วยครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยเห็นปะสำหรับผลโมจินะ นี่ ซึ่งอัปเดตเออวันพีซเวอร์ชันสามสิบ นี้ก็จะเพิ่มเออส่วนของผลใหม่มาแล้วก็จะเป็นการปรับสกิลของผลโมจินั่นเองครับ นี่ ก็จะมีเท่านี้เลย นี่ตอนที่เราเดินผ่านโดมอันนี้มันจะทะลุด้วยนะทุกคนเป็นอย่างว่ามันเป็นโมจิไงเห็นปะนี่อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ แอดออน One Piece เวอร์ชันสามสิบ ถ้าทุกคนชอบกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีโหลดแอดออนนี้กันดีกว่า